อ่าสวัสดีนะครับนักเรียน ที่น่ารักนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับอ่าวันนี้เราก็มาเรียนวิชาสังคมกันต่อนะครับในนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ครั้งที่สามนะครั้งที่สามนะครับครั้งก่อนนี้เราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับ สิทธิ ขั้นพื้นฐานใช่ไหม วันนี้เนี่ย เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสถานภาพ บทบาทหน้าที่สิทธิและเสรีภาพอ่ามันมีอยู่ห้าตัวมีคำนิยามของมันอยู่ห้าอย่างแต่ว่า ในแบบฝึกแล้วก็ใน mind map ด้านหลังครูเนี่ยเราจะ เรียนกันตรงแค่สถานภาพก่อนสถานภาพคืออะไร อ่าเรามาดูนี้เลยเพื่อไม่เสียเวลาครูตั้งใจอยากคลิปให้ได้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครูไม่อยากให้มันยาวไปอ่าพอยาวไปเดี๋ยวพวกเราจะเบื่ออีกอ่ะมาเข้าเรื่องเลยเมื่อนักเรียนเรียนจบนะครับมาดูเป้าหมายการเรียนรู้เมื่อนักเรียนเรียนจบนักเรียนจะมีความรู้ในเรื่องนี้ครับ ยกตัวอย่างและปฏิบัติตนตามสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีอ่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องครั้งก่อนนั่นแหละ นะเกี่ยวพลเมืองดีนี่แหละอ่าแต่ครั้นี้เราเห็นไหมครูวงกลมไว้ตรงสถานภาพวันนี้เราจะเรียนสถานภาพ อ่ามาดูเลยสถานภาพหมายถึงสิ่งที่บุคคลนั้นเป็นอยู่ อ่าเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นสถานภาพเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นครู อ่าเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนมีสถานภาพคนหนึ่งอาจจะมีหลายสถานภาพก็ได้อย่างเช่นครูก็มีหลายสถานภาพสถานภาพที่ครูเป็นสามีมีภรรยาสถานภาพทางอาชีพก็เป็นครู เห็นไหมสถานภาพทางครอบครัวครูก็เป็นลูก อ่าก็ครูก็มีพ่อแม่เห็นไหมคนหนึ่งอาจจะมีหลายสถานภาพได้ แต่ละสารภาพก็จะกำหนดบทบาทหน้าที่เราต่อไปซึ่งตรงนั้นเราจะมาเรียนกันภายหลังบทบาทหน้าที่สิทธิเสรีภาพวันนี้เราจะเอาแค่สารภาพก่อนอ่ะ สิ่งที่บุคคลนั้นเป็นอยู่แบ่งได้สองประเภท คือสารภาพโดยกำเนิดก็ตั้งแต่เกิดเลย กับสารภาพที่ได้มาภายหลังอ่าก็เกิดมาแล้วอยู่ไปสักพักก็ได้มาภายหลัง อ่ะเราจะมาดูครับไม่ยากแบบฝึกหัดนี้ ตั้งใจฟังแล้วก็จะรู้เลยว่าสารภาพคนเราเป็นแบบไหนแบบฝึกก็จะถามเกี่ยวสารภาพนี้แหละว่าสารภาพแบบนี้เป็นเป็น แต่กำเนิดหรือเป็นแบบได้มาภายหลังอ่ะมาดูตัวนี้ก่อนหนึ่งสารภาพโดยกำเนิดก็คือตั้งแต่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลย อ่าเป็นสารภาพที่ติดตัวมาเช่น สถานภาพทางเพศเห็นไหมคนเราเกิดมาก็ได้มาแล้วเช่นเพศหญิงเพศชายอ่าระบุมาชัดเลยเด็กชายเด็กหญิงเกิดมาก็ได้สารภาพทางเพศเลยส่วนไอ้ที่ว่าชายไหมหญิงไหมอันนั้นน่าจะเป็นภายหลังนะ เอ่ออย่างอย่างอย่างใครที่แบบไม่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 ใช่ชายแท้ๆหรือหญิงแท้ๆทอมอะไรพวกนี้อ่าก็แล้วแต่ แต่นี่คือติดตัวมาเลยครับเพศหญิงเพศชายต่อมาสอง สถานภาพทางครอบครัวเช่น พ่อแม่ลูกพี่น้องอ่าทางครอบครัวพอปุ๊บพ่อแม่มีเกิดมาก็มีลูกเธอก็มีสถานภาพเป็นลูกแล้ว อ่าแล้วพอเธอเกิดมาเป็นคนแรกเธอก็เป็นพี่ พอคนที่สองคนเกิดมาคนที่สองก็เป็นน้องนี่ก็ติดตัวมาแต่เกิดนะ ต่อมาครับสถานภาพทางเชื้อชาติอ่าเชื้อชาตินี้คือประเทศที่เราเกิดนั่นแหละคนเราพอเกิดประเทศไหนก็จะได้รับสัญชาตินั้น อ่าเช่นเกิดที่ประเทศไทยก็มีสัญชาติไทย เกิดที่ประเทศจีนก็สัญชาติจีน อ่าหรือไปเกิดที่อเมริกาก็สัญชาติอเมริกาไปเกิดที่อิตาลีก็สัญชาติอิตาลีไปเกิดที่ เยอรมันแบบนี้ก็สัญชาติเยอรมันไปเกิดที่ลาวก็สัญชาติลาวไปเกิดที่เวียดนามก็สัญชาติเวียดนามอยู่ที่เราไปเกิดที่ประเทศไหนสัญชาติก็เป็นสัญชาตินั้น อ่าอ่ะต่อมาสถานภาพทางศาสนา อ่าสถานภาพทางศาสนาแน่นอนพอเราเกิดมาในสูติบัตรถ้าพ่อแม่เรานับถือศาสนาอะไรลูกก็จะเป็นศาสนานั้นโดยกำเนิดเลยอ่าเช่นเนี่ยศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามและพ่อแม่เธอนับถือศาสนาอิสลามพอลูกไปแจ้งเกิดปุ๊บก็จะเป็นศาสนาอิสลาม หรือถ้าเป็นคนไทยพุทธพ่อศาสนาพุทธแม่ศาสนาพุทธลูกก็ต้องเกิดมาเป็นศาสนาพุทธหรือโตขึ้นภายหลังใครจะไปเปลี่ยนศาสนาอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือติดตัวมาแต่กำเนิดเลยเราเรียกว่าสารภาพโดยกำเนิดโอเคนะ <coughs> มาอันที่สองเลยสารภาพที่ได้มาภายหลังอ่าได้มาภายหลัง เป็นสารภาพที่มีขึ้นในภายหลังอ่าเกิดขึ้นภายหลังแล้วเช่น สถานภาพทางการศึกษาเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ที่ความสามารถเธอด้วยเธอมีความสามารถในการเรียนหนังสือระดับไหนเช่นจบชั้นป หก บางคนก็จบป หก จบชั้นม สาม จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์เนี่ยก็แล้วแต่เนี่ยคือสถานภาพที่ได้มาภายหลัง อ่าก็คือวุฒิทางการศึกษานั่นเอง ต่อมาสถานภาพทางการสมรสเช่นสามีภรรยานี่ก็ได้มาภายหลังก็ต้องมีความสามารถด้วยผู้ชายก็ต้องจีบผู้หญิงให้ติดขอแต่งงานได้ก็ได้สารภาพนี้มา ผู้หญิงก็ต้องหาแฟนได้แล้วก็มีคนมาขอเออจริงไหมก็ได้เป็นภรรยามาไอ้นี่ก็ขึ้นอยู่ความสามารถด้วยใครมีความสามารถสารภาพก็จะโสดไม่มีแฟนอ่าต่อมาสารภาพทางอาชีพอ่าเช่นครู หมอตำรวจแม่ค้าชาวประมงชาวสวนแบบนี้เป็นต้นอันนี้ก็ได้มาภายหลังเพราะว่าเราเรียนมาเด็กๆเนี่ยเราเรียนหนังสือเราทำงานเราก็มีเป้าหมายว่าอยากเป็นอาชีพอะไรแต่ไม่ใช่ว่าทุกคน ที่จะได้เป็นอาชีพอย่างฝันอ่าอย่างครูนี้อาชีพครูถือว่าเป็นอาชีพในฝันนะครูฝันไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย อ่าครูตั้งใจตั้งแต่เด็กๆเลยโตขึ้นก็ได้เป็นเพราะครูตั้งใจเรียน อ่าแล้วก็ทำตามฝัน อ่ะ โอเคคราวนี้หนังสือเรียนเนี่ยมันก็อยู่หน้าห้าสิบเก้าถึงหน้าหกสิบสองครูก็สรุปเป็น mind map ด้านหลังให้แล้ว แบบฝึกหน้ายี่สิบเก้า สามสิบอ่าตรงนี้นะครับเราจะมาดูแบบฝึกกัน คลิปครูอยากให้มันสั้นๆ อ่ะมาดูหน้ายี่สิบเก้า กับหน้าสามสิบเอาหน้ายี่สิบเก้าหน้ายี่สิบเก้าทำง่ายมาก อ่านี่หน้ายี่สิบเก้าเห็นนะ หน้าที่ยี่สิบเก้าอ่ามีรูปหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่คราวนี้เขาถามหมายเลขหนึ่งครับสารภาพคือใครเธอดูแล้วเธอก็น่าดูออกหมายเลขหนึ่งน่าจะเป็นใครครับพ่อก็ตอบครับสารภาพคือพ่อ บทบาทหน้าที่หน้าที่ของพ่อคืออะไรล่ะ อ่าหาเลี้ยงดูครอบครัว อบรมสั่งสอน ลูกๆอ่า หารายได้จุนเจือส่งลูกเข้าเรียนอะไรแบบนี้ครับนี่คือหนึ่งคราวนี้มาดูหมายเลขสองหมายเลขสองนี่นอน คือใครแม่บทบาทหน้าที่คืออะไรครับอ่าคล้ายๆกับพ่อนั่นแหละ ต่อมาที่สามครับนี่สารภาพคือคนนี้ อ่าก็คือลูกและดูเขามีคนนี้ตัวเล็กกว่าน่าจะเป็นพี่ด้วยลูกแล้วก็พี่ บทบาทหน้าที่ของลูกคือเชื่อฟังพ่อแม่ ช่วยเหลือแบ่งเบาแบ่งเบาภาระในงานบ้านของพ่อแม่ตั้งใจเรียนหนังสือ อ่าแล้วอะไรอีกช่วยพ่อแม่ดูแลน้องเห็นไหม น้องก็เหมือนกันคล้ายๆพี่ก็ต้องเชื่อฟังพี่ด้วย อ่านี่คือหน้าแรกง่ายมาก นี่คือให้มาดูสารภาพสารภาพนี้คือได้มา อ่าสารภาพทางครอบครัวได้มาแต่กำเนิดอ่าต่อมา หน้าสามสิบ อ่า คลิปนี้น่าจะสั้นๆนะมาดูหน้าสามสิบครับเขาบอกว่า บอกลักษณะของสารภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้ว่าเป็นสารภาพที่ได้มาโดยกำเนิดหรือสารภาพที่ได้มาภายหลังพร้อมยกตัวอย่าง อ่าตรงนี้มีสารภาพตรงนี้ลักษณะของสถานภาพและตรงนี้ก็ตัวอย่างอ่ามาดูสารภาพทางเพศนี่ในกระดานครูก็มีแล้วสารภาพทางเพศเป็นสารภาพที่ได้มาแต่ กำเนิดเธอก็เขียนไปเลยได้มาแต่กำเนิดเช่นเพศหญิง เพศชายเห็นไหมไม่ยากต่อมามาดูข้อนี้สารภาพทางการศึกษา ไอ้นี่ครูก็เขียนแล้วได้มา ภาย หลังอ่าเนี่ย เนี่ยสารภาพทางการศึกษา สารภาพที่ได้มาภายหลังเธอเขียนสารภาพภายหลังเช่น จบชั้นป หก จบชั้นม สาม จบชั้นปริญญาตรีแบบนี้เข้าใจนะอ่ะมาต่อ ก็ไม่ยากนะตรงนี้ด้านบนไม่ยากคราวนี้แหละมาดูด้านล่างด้านล่างครับข้อสองให้ทำสองหน้านะหน้ายี่สิบเก้า สามสิบ อ่าติดภาพหรือวาดภาพตนเองใครมีรูปถ่ายติดก็ติดได้นะหรือใครจะวาดรูปตัวเองก็ได้ อ่า ก็ตนเองแล้วเขียนบอกว่าตนเองมีสถานภาพใดบ้างและมีบทบาทหน้าที่ตามสถานภาพอย่างไรเอาตัวเองนะเอาจริงๆแน่นอนนักเรียนเนี่ยมีสถานภาพก็คือเป็นลูก ใช่ไหมแล้วก็เป็นนักเรียนอ่าเธอก็มีอาชีพเหมือนกันอาชีพนักเรียนนักเรียนนี้จัดเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะ อ่าเธอก็เขียนครับสถานภาพที่ฉันเป็น คือสถานภาพลูกและสถานภาพนักเรียนคราวนี้ก็ขีดมาบอก บทบาทบทบาทหน้าที่ของฉันคือข้อหนึ่ง อ่าเชื่อฟังพ่อแม่ ถูกไหมข้อสอง ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครูข้อสามแบ่งเบาภาระงานของพ่อแม่และคุณครูที่โรงเรียน ข้อสี่ทำงานที่พ่อแม่มอบหมายหรือคุณครูให้การบ้านมอบหมายไว้อะไรแบบนี้ครับประมาณนี้แค่นี้เสร็จสองหน้านี่คือเรื่องของสถานภาพ โอเคนะ โอเคไหม สั้นๆสองหน้าอธิบายคลิปเดียวสิบกว่านาทีเนี่ยเมื่อกี้ก็เห็นแวบๆเพิ่งสิบนาทีเอาสองหน้านี้พอเดี๋ยวหน้านี้ หน้านี้กับหน้านี้ค่อยมาเรียนในสัปดาห์หน้าแล้วก็ในป นี่อันนี้ค่อยสัปดาห์ต่อไป แจ้งข่าวนิดนึง ในวันศุกร์เนี่ย อ่าป ห้ากับป หกเนี่ย จะเรียนของครูออนไลน์ ก็คือเรียนไลน์โปรแกรม ไลน์ Meeting เนี่ยเราจะเรียนกันป ห้า ก็เก้าโมงแต่ว่าในวันศุกร์ที่สิบสามนี้เนี่ยครูมีภารกิจก็คือครูทั้งโรงเรียนเลยต้องไปฉีดวัคซีน อ่าแอสตราเซเนแวคเนี่ยที่อำเภอจะนะ อ่าดังนั้นครูคงไม่ได้ อ่าเข้าโปรแกรม ไลน์ Meeting พบนักเรียนก่อน นะแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครูก็จะพอถึงเวลาครับ ครูก็จะจังหวะที่ครูรอฉีดยา อ่าไวรัสเนี่ยฉีดยาป้องกันโควิดเนี่ยครูก็จะส่งไลน์คลิปครูอัดคลิปนี้ไว้แล้วในวันเนี่ยในวันพุธ ครูอัดไว้แล้วเพราะวันนี้ครูมาโรงเรียนนี่ที่โรงเรียนชั้นป ห้า นะนี่นี่คือห้องเรียนของเธอสวยไหม อ่า ก็พวกเธอก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งมา จังหวะที่ครูรออยู่ครูก็จะตรวจให้ อ่ารอฉีดวัคซีนอยู่เนี่ยครูก็จะตรวจให้ อ่าโอเคนะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสั้นๆพยายามทำให้ได้ สิบถึงสิบห้า นาทีนักเรียนดูแป๊บเดียวจบเลยโอเคก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะ สงสัยตรงไหนก็พิมพ์ถามมาในไลน์กลุ่มสังคมได้ครูเปิดอ่านอยู่เรื่อยๆครูพร้อมให้คำปรึกษาให้คำตอบสิ่งที่เธอสงสัย อ่ะโอเค ก็คลิปนี้ก็ครูขอจบการบรรยายการเรียนออนไลน์แบบคลิปวิดีโอ YouTube เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ